สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไอ้เสือถอยรอล้มล้าง ขบวนการล้มล้างรัฐธรรมนูญถอยซะแล้ว ประธานวันนอร์แถลงหลังประชุมวิปสามฝ่ายเมื่อวาน แปด มกราคม หกแปด เลื่อนพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และหมวด สิบห้า วงเล็บหนึ่ง จากกำหนดเดิม สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม ไปเป็น สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ไอ้เสือถอยเสียแล้ว ไม่ใช่ถอยเพราะมีสำนึก แต่ถอยไปซุ่มรอจังหวะ หมวดหนึ่ง ว่าด้วยไทยเป็นราชอาณาจักร หมวดสอง ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ และเกี่ยวกับอำนาจศาลองค์กรอิสระ มันไม่ละความพยายามที่จะโละทิ้งเขียนใหม่แน่ รวมทั้งมาตราว่าด้วยคุณสมบัติข้อห้ามผู้ลงสมัครสสผู้จะเป็นรัฐมนตรี ที่เป็นอุปสรรคต่อการกลับเข้ามาของสัตว์นรก เจาะจงเขียนใหม่ เพื่อพวกมันจะได้พาเหรดกลับเข้ามา ขบวนการกัดกร่อนบ่อนเซาะ มุ่งเปิดประตูสู่เป้าหมายล้มล้าง ระบอบและสถาบัน ถ้ามันเปิดประตูชั้นนี้ได้ รูปแบบของรัฐ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ห้ามเปลี่ยนแปลง เสร็จมัน มันเปลี่ยนแน่ วิปสามฝ่ายที่ประชุมกันเมื่อวานก็มีฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน และฝ่ายวุฒิสภา พรรคประชาชนเจ้าของร่างแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ตัดอำนาจสวในการโหวต และเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง สู่การล้มล้าง ดันเข้าที่ประชุมรัฐสภา สิบสี่ถึงสิบห้า มกราเต็มที่ เพื่อไทยทั้งที่อยากตัวซี้ตัวสั่น แต่ไม่กล้า กลัวจบแบบศพไม่สวย จึงฉากหลบแบบเป็นมวยว่า จะยื่นร่างเข้ามาประกบอีกฉบับ ฉะนั้นรอก่อน ประกอบกับวิปวุฒิ สววุฒิชาติกัลยาณมิตรพูดชัดจัดเต็มว่า สวส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะสุ่มเสี่ยงขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สรุปว่าประธานวันนอร์ซื้อเวลาไปอีกหนึ่งเดือน ผมว่า สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาก็เลื่อนอีก เว้นแต่ไม่แคร์คุก ดึงดันหวังล้มล้างรัฐธรรมนูญ ด้วยการตั้งสสรเขียนใหม่ให้ได้ ทั้งไม่หวั่นคำว่ารัฐสภาทำผิดกฎหมายซะเอง ด้วยถือดีพวกกูสสประชาชนเลือกมา เป็นผู้มีอำนาจออกกฎหมาย ฉะนั้นจะเอาซะอย่าง คำวินิจฉงวินิจฉัยจะต้องไปสนทำไม ถ้าอย่างนั้นอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ว่าด้วยเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญสักหน่อยปะไร เพื่อจะสนและเข้าใจว่าการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อตั้งสสรเขียนใหม่นั้นทำได้หรือทำไม่ได้ ต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลกำหนดประเด็นที่ต้องพิจารณาวินิจฉัยว่า รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หรือไม่ บทบัญญัติเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะในหมวด สิบห้า ดังนี้ มาตรา สองร้อยห้าสิบห้า บัญญัติว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ และมาตรา สองร้อยห้าสิบหก บัญญัติว่าภายใต้บังคับมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้กระทำได้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเก้า รัฐธรรมนูญกำหนดองค์กรผู้พิจารณาการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไว้ในหมวด เจ็ด รัฐสภา ส่วนที่ ห้า การประชุมร่วมกันของรัฐสภามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ที่บัญญัติว่า ในกรณีต่อไปนี้ให้รัฐสภาประชุมร่วมกัน วงเล็บ สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เห็นได้ว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญข้างต้นเป็นการกำหนดการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไว้เป็นสองระดับสามลักษณะ คือระดับที่หนึ่งสำคัญมาก จะกำหนดให้การแก้ไขเป็นไปได้ยากมาก และระดับที่สองไม่มีผลกระทบต่อรูปแบบของรัฐหรือโครงสร้างทางการเมืองมากนัก จะกำหนดให้แก้ไขได้ในระดับที่ยากกว่าปกติ โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเป็นหลัก ส่วนสามลักษณะนั้น ลักษณะที่หนึ่งห้ามแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ลักษณะที่สองการแก้ไขเพิ่มเติมในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง หมวดหนึ่งบททั่วไป สอง หมวดสองพระมหากษัตริย์ สาม หมวดสิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สี่ เรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญ และ ห้า เรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระ หรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจได้ โดยให้รัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภาหรือประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คนเป็นผู้เสนอแล้วต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติด้วย และลักษณะที่สาม การแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติอื่นใด ต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกของทั้งสองสภา ดังนั้น หลักการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ กำหนดข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า มิให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเด็ดขาด ส่วนหลักเกณฑ์และวิธีการในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องเป็นไปตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บหนึ่ง ถึงวงเล็บเก้า และการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสามารถกระทำได้โดยที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก วงเล็บสิบห้า โดยกำหนดให้รัฐสภาประชุมร่วมกันเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดโดยเคร่งครัดว่า กรณีใดที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้ไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้โดยเด็ดขาด ดังเช่นที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า หรือกรณีใด ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ หากแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนด โดยการจัดให้มีการออกเสียงประชามติตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บแปด ในกรณีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์หรือหมวดสิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระหรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติตามหน้าที่หรืออำนาจได้ ก่อนดำเนินการตามวงเล็บเจ็ด นำร่างแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นทูลเกล้าถวาย ให้จัดให้มีการออกเสียงประชามติตามกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นชอบด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมจึงให้ดำเนินการตามวงเล็บเจ็ดต่อไป การที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยื่นญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ทั้งสองฉบับต่อที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา สองร้อย ห้าสิบหก ซึ่งมีหลักการและเหตุผลให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น โดยมีเนื้อหาสาระในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามหมวดนี้นั้น เห็นว่าการที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก วงเล็บ สิบห้า บัญญัติให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกระทำโดยที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา มุ่งประสงค์ให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นการใช้อำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ อย่างไรก็ดี รัฐธรรมนูญได้กำหนดให้กระบวนการใช้อำนาจนิติบัญญัติของรัฐสภาในกรณีดังกล่าว มีหลักเกณฑ์และวิธีการ ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากการทำหน้าที่ในกระบวนการนิติบัญญัติทั่วไป โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญและรักษาความต่อเนื่องของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ กล่าวได้ว่า แม้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หากแต่เป็นอำนาจที่ได้รับมอบมา ซึ่งถูกจำกัดทั้งรูปแบบกระบวนเนื้อหา รัฐสภาจึงต้องทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด โดยไม่อาจกระทำนอกขอบของหน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ได้ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจึงต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มีความผูกพันกับรัฐธรรมนูญฉบับเดิม ยึดโยงกับหลักการพื้นฐานและให้เหมาะสมและสอดคล้องกับมติมหาชน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด สิบห้า เพียงบัญญัติให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น ไม่มีบทบัญญัติให้จัดทำขึ้นใหม่ทั้งฉบับ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ ที่มีผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิมต้องการปกป้องคุ้มครองไว้ หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่า สมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นชอบด้วย จึงดำเนินการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป เมื่อเสร็จแล้วต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการให้ประชาชนพิจารณาเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วจึงนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้ว จึงนำประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยต่อไป อันเป็นกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญตามครรลองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงวินิจฉัยว่า รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่า ประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และเมื่อจะทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเสร็จ ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ชัดว่าการเพิ่มเติม สิบห้าทับหนึ่ง มีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คือทำไม่ได้ แต่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำได้ แต่ทำภายใต้เงื่อนไขคำว่าหาก ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงการทำประชามติว่า สาม ครั้งหรือ สอง ครั้งกันแน่ ให้ท่านอ่านคำวินิจฉัยแล้วคิดเป็นการบ้านหนึ่งวัน และพรุ่งนี้มาเฉลยจากการตีความของผม คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ